ภาพยังโคตรเหี้ยท่านเนี่ย
ตรงนี้ขาดอะไรเนี่ย
ปิ๊บปิ๊บ
เสร็จเลยมาหารถใช้กัน
ขอให้แบบมันร้องหนึ่ง
ก่อเป็นกลุ่มไหนฮัลโหลเอามันเอาแล้วเอาแล้ว
หลังหลังหลัง
เอาเลยบอกเลย
ไอ้เหี้ยอย่างแหลกกูเล่นไม่ได้
บัฟด้วยนะ
ดูจากทิศทางแล้ว เหมือนยันหวังจะได้เปรียบ
ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกโลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแย่มึงอ่ะนี่กูแซ่มึงอ่ะกูงานกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมมึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอกมึงอ่ะแล้วไม่ว่าในเอทีเอ็มหรือแค่จำนวนกูก็เยอะกว่าแบงมึงอ่ะกูท้า
ตรงรถเขาเยอะนะตรงรถเขาเยอะนะ
ว่าเธอสุดเธอ
คนท้ายลงหนึ่ง
ด้วยว่า
ลงสอง
ช่วยให้แม่งหยุดเหลิงไม่งั้นชีวิตจะด้วยปัญหาของมึงจะไม่หยุดเหยิง
ไม่หลอกกันวะ
พวกกูคลองเวลานี่คือนาทีฉุกเฉิน
ตัวผู้หญิง
ทุกอย่างกูไม่ค่อยสน
เราเยอะนะเราเยอะนะ
สนเลือดสนแจวห้องเมียมึงกูไม่ค่อยไป
ล่วงสามใครล่วงสามเราล่วงสองล่วงสี่
ถามคนใครขอโทษที่
ล่วงห้าอุ้ยไม่ล่วงรัวๆเลยวะ
ที่ไม่ค่อยสนใจที่ไม่ค่อยจูบเธอเพราะว่าเธอข่มไป
เอาเรื่องทั้งหมดตกไปตัดทิ้งเด็กโลกโลกเด็กโวยวายอย่าดีอย่าติดตลกกูตกกะโหลกคอมึงขาดมิดทำไมพี่วันมันถึงได้โหดลายนาดนี้บอยเตอร์ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวกูเปิดเองมาในกระดาษที่กูเปิดเกมที่มึงรู้ว่ามันจะเปิดเต็มเปิดหน้ามึงไอสัตว์ไม่ได้เปิดเพลงจากถิ่นที่กูเดินที่กูเติบโตตาในกระเป๋าไม่ต้องเปิดโชว์พวกกูว่ากันที่คืนที่กำเนิดโฟจำใส่หัวตาเบิกโพลงกูเปิดโซน
ไอ้สูสีสูสีสูสี
หายเลยกูเหลือโคตรเยอะ
เฮ้ยเราน้ำ
บิชมึงวูวางกว่าโซฮามึงกูงานกว่าสายตาดูลู่ทางกินมันฉุนเป็นทุกวันพี่ไม่ได้เอาแกมาสัตว์ตาแดงโดนตัดคะแนนมึงหวานระแวงแกกูแซงโค้งมาจากเลนขวาข้างในร่างกายยังคงเป็นสารกัดกัญชาบนกระบะเต็มหลังเข้มทูฟ้ามึงห่างเป็นลา You know I'm saying ของกับกูตอนไหนมึงได้มาที่เยี่ยมเพลงเยี่ยมเมียมึงแล้วในแก๊งมึงละไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอาเอามาให้ครบทุกตัว
ใช่ใช่ใช่เราเขาตัดกันไปมันตัดกันเองเราเราเราไม้ท้ายเลย
ยืนโลกโลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์สัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแกมึงอ่ะนี่กูแซ่มึงอ่ะกูงานกูแงมึงอ่ะกำลังจะขาดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงอ่ะ
มาดิเจอเหม่งแดงเจอเหม่งแดงเจอเหม่งแดง
ว่าใน เอ ที เอ็ม หรือแค่จำนวนกูก็เยอะกว่าแบงมึงอ่ะ
มาดิเหี้ยมาดิเหี้ย
เสียเป็นไรไปรุ่น
กูให้สามกูให้หมดกูให้หมดดงไอ้พวกกระจอก
สวยน้องสวยน้องสวยสวยสวย
เฮ้ยมันแหลกจังวะเฮ้ยอีเวน
สวยมากน้องสวยมากสวยมาก
มาดิสัตว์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 
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มาดิเหี้ย
เฮ้ยมา
มาดิกูได้วะมาดิกูได้สองด้วยเหี้ย
เปิดก่อน
แล้วกูได้สอง
เปิดก่อนได้ปูดอ่ะ
ตอนนี้
เฮ้ยมันเหลือเยอะมันเหลือเยอะ
ได้สอง
ไอ้ดิ
เฮ้ยไหวไหวอยู่ไหวอยู่
ผมเข้าได้ไหม
ผมเข้านะผมเข้านะผมเข้านะ
ผมเข้าได้ไหมผมเข้านะ
ลุงสั่งให้ผมได้สองไหมลุงแล้วลุงกูไม่ดู
มาเข้ามาสักครู่
ไม่ดูอูเก็บสองเหรอแบบได้เต็มเต็มอะไรเงี้ย
เปิดก่อนได้ปูดเหรอปะนี่ไงโอ้ย
โอ้
โลหมดแล้ว
แม่งเจอกูสองตัวเพ
เฮ้ยได้ป่ะ
เฮ้ยชนะเนี่ยชนะ
มันเริ่มร่วงหมดแล้วมันเริ่มอ่อนหมดแล้วแต่ละตัวมันอะ
ชนะชนะโอ้โห
อะไรเบลลี่เป็นแมกเนตเหรอ
ชนะได้ไงวะหน้าเต้มีรถมาเติมพวกมัน
ทำไมอ่ะเงียบไหม
ไปเบอร์ไอ้เหี้ย
จำกูได้ป่ะที่ต่อยหน้าได้ป่ะ
แม่งโคตรเอา
อะ
สองจอเอาของแล้วเอาเอากูไม่ลงกูให้เลือดร้อย
เหี้ยก็อ้อมนะอ้อม
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ใครขึ้นไปแล้วอ่ะ
อย่าลุมนะอย่าลุม
ลุมมันยังเหลือตัวไม่เข้าอีกนะใครยังไม่เข้าต้องได้เข้านะได้
ข้างหลังเนี่ยครับพวกหลังบ้านระวังด้วยนะครับ
นะไม่เข้าคือไม่เข้านะยังไม่เข้า
ตัวข้างนอกเลยเกมพีนะมึงถอยไปก่อนเลยน้องกูเห็นนะมึงนั้นเฟคชิปไม่นี่ออนแบงค์สาวๆยังบอกว่าแบ็คชิปและชื่อข้างหลังกูซีนายสาวยังเข้ามาซัดดีกันวันกูต้องเชียร์และเพื่อนกูมาดาวโตกันจะต่อให้ใหญ่แค่ไหนเชื่อพวกกูก็ซัดหมดและ every time หรือ all day มึงเดินเข้ามาให้กูกดและชื่อข้างหลังกูซีนายมึงจำเอาไว้กูรับจบกูไม่เอ่ยได้ไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกูหรือเปล่าเพราะโดนกูเล่นจริงๆจังมึงหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าเสียงใกล้เอาไว้กายแต่ไปใกล้แบบทั่วโลกกระจายผู้สับประหลาดกูส่งมึงกลับไปโยมโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค
มึงจะทำทำได้ไงความเร็วกูเหนือซะยิ่งกว่าเจ็ตในตอนที่กูฝึกฝนตัวเองแต่ว่าพวกมึงยังเอาแต่เซ็กกูเลือกจะพูดทุกอย่างให้มันเป็นจริงให้มากกว่าเท็จและกูอยู่เหนือเอามึงทุกอย่างไอสัตว์ไม่เชื่อมึงลองมาเช็คมึงช่วยดูตัวเองเทียกูเห็นยัง low class แต่มึงบอกกู wannabe แต่แก๊งกูติดชาร์จก็เมียมึงชอบกูอ่ะวิตอนกูติดร้ายขอโทษจริงๆนะเว้ยที่เมียมึงติดชาร์จ
ไม่ต้องไปถามว่าสดที่ไหนเชื่อตอนนี้ก็ดูเอาแต่ว่าพวกมึงกระจอกไอ้สายอันนี้คงไม่ต้องเดาจำต้องบอกกูไม่หล่อแต่สาวแต่มึงยังให้กูเอาแล้วถ้วยรางวัลกูโกเชนกูไม่เคยเปลี่ยนเป็นสีเทามันแต่งกูไซเฟอร์กูใส่มึงดับไปสู่กติขยี้มึงตายง่ายๆเดี๋ยวพวกกูไม่ต้องเปิดดนตรีไม่ใช่วิญญาณ
ตัวเหลือ
แต่เมื่อมึงหลับสนิทถ้าปากมึงหุบไม่ได้กูสตีนกูไม่ปิดเอ้ยเอ้ยถึงการไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกูหรือเปล่าเพราะโดนกูเล่นจริงๆจังๆหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าเสียงใจเอาไว้กายแต่ไปใกล้แบบทั่วโลกกระแทกผู้สับประหลาดกูส่งมึง
กลับไปเยอะมันโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค Yeah กูช่วย hands up bad bitch ใส่สูทกูไม่ได้ใส่ช็อปได้ชื่อนั่นแต่ความกูใช้สติให้มันได้มากกว่าเชลมกูไม่ต้องทำความดีผู้หวังให้คนนั้นเขาไม่ชมมีก็กูไม่เยอะแต่กูจะสู้ไม่หลังจะสู้และคำสุดท้ายก็เหมือนทุกวันไม่ว่ายังไงพวกเราก็โคตรเลยเหี้ยไหนๆก็ไม่มีใครจะให้กูร้อนแต่มีสิ่งหนึ่งที่กูไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมแพ้ไอ้เหี้ย
เลย
เข้าเลยเข้าเลยครับ
ไปครับเล่นเลย
เข้าไม่หมดนะใจเย็นนะค่อยๆเล่นนะมีตัวเข้าไม่หมดนะครับ ตัวหลังรอนะตัวหลังไม่เข้านะพวกผู้หญิง
ตัดให้หน่อยตัดให้หน่อย
เอ้ยเชื่อว่ามันไม่คนกระจอกอ่ะเฮียกูใส่เราเฮียกูใส่พวกไม่จะมอบเลยอ่ะเอ้ยพวกกูแอทแทคโอเคเชื่อกูฟังเราชัวร์นะ that no way ฉันสมาร์ทฟ้าโอเคเชื่อพวกไม่กระจอกกูบริษัท no play กูสีดำมันดูสัตว์ hell no
ตัวตัวแถมเข้ามาแล้วนะ
สัตว์เลยว่า ho ho เชื่อกูตบเด็กร้องไห้ว่า ho ho มันกูใส่เป็น
นัวนะอย่านัว
ตัดให้หน่อยโดนโซนตัด
เชื่อกูใส่มึงกลับมาวิ่ง now now เชื่อพวกกูไม่โหด so fucking down down เชื่อกูเลยมึงกลับไป get now
ทีนายสุดเลยไม่เรียก
ของเขาล้มไปสอง
เชื่อกูคิดว่ามึงคิดว่ามึงเฟี้ยวป่ะ
ใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นนะครับ
เฟี้ยวป่ะเชื่อตอนมึงหลับแม่มึงอยากจะเลี้ยวนะ
ตรงขาวอ่ะตรงขาวอ่ะแทงน้ำโดน
พี่ขาวช่วยหน่อยครับ
ขาวเดียว
ช่วยนะครับตรงตรงทางขวาช่วยหน่อย
มันมันล้มเยอะมันล้มเยอะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นได้แล้วค่อยๆเล่นได้แล้ว
ต้องมาตามตัวหนีครับไปช่วยเพื่อน
ใครไม่มีคู่ออกได้นะมันล้มเยอะแล้ว
ฮะเอ้ยเชื่อว่ามันไม่คนกระจอกอ่ะเฮียกูใส่เราเฮียกูใส่พวกไม่จะมอบเลยอ่ะเอ้ยพวกกูแอทแทคโอเคเชื่อกูฟังเราชัวร์นะ that no way ฉันสมาร์ทฟ้าโอเคเชื่อพวกไม่กระจอกกูบริษัท no play กูสีดำมันดูสัตว์ hell no เชื่อพวกกูไม่โหดสัตว์เลยว่า ho ho เชื่อกูตบเด็กร้องไห้ว่า ho ho มันกูใส่ไปเป็นกูเลยว่าหรือเปล่าเปล่าเชื่อกูใส่มึงกลับมาวิ่ง now now เชื่อพวกกูไม่โหด so fucking down down เชื่อกูเลยมึงกลับไป get now now now
เฮ้ยเองเอาหมัดมาปะเนี่ย
ยิงมึงดับกูยิงมึงดับเลย now เชื่อกูคิดว่ามึงคิดว่ามึงเฟี้ยวป่ะเชื่อพวกกูไม่เฟี้ยวพวกกูพวกกูไม่เฟี้ยวป่ะเชื่อตอนมึงหลับแม่งมึงอยากจะเลี้ยวนะ
บ้ากูต้องไม่ไปมันอากาศกูอยากเป็นอุลตร้าแมนที่คอยสู้กับสัตว์ประหลาดแหละพี่อยากปกป้องเธอ พี่อยากจะได้เจอ ขอแค่อย่างเดียวกูขอแค่พี่แค่ได้เธอ Trap on the back on back เอ้ยเงินอยู่ในกระเป๋าอะกระชายอยู่ backpack โอเค that rap on the beat on beat อะคำที่โคตรจะคมยิ่งกว่ากระสุนคอนกรีตเราเห็นพี่ rap on the beat แต่พวกพี่ heat on the floor มึงมันเด็กชั้นต่ำไม่ต้องมาเฟกขึ้นมาโชว์อยู่ต่ำๆไปไม่ต้องกระแดะขึ้นมาโฟและแก๊งกูไม่โหดสัตว์คือมีทั้ง high และก็ low เหี้ยมึงน่ะไม่ต้องทำสงสัยอะที่เมียมึงหายไปไหนอะเมียมึงอยู่กับกูไงเหี้ย
หลังด้วย
เชื่อว่ามันไม่คนกระจอกอ่ะเฮียกูใส่เราเฮียกูใส่พวกไม่จะมอบเลยอ่ะเอ้ยพวกกูแอทแทคโอเคเชื่อกูฟังเราชัวร์นะ that no way ฉันสมาร์ทฟ้าโอเคเชื่อพวกไม่กระจอกกูบริษัท no play กูสีดำมันดูสัตว์ hell no เชื่อพวกกูไม่โหดสัตว์เลยว่า ho ho เชื่อกูตบเด็กร้องไห้ว่า ho ho มันกูใส่ไปเป็นกูเลยว่าหรือเปล่าเปล่าเชื่อกูใส่มึงกลับมาวิ่ง now now เชื่อพวกกูไม่โหด so fucking down down เชื่อกูเลยมึงกลับไป get now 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 เปล่าพวกกูยิงมึงดับกูยิงมึงดับเลย now
โอ้โหแต่มันตัดเจ็บเยอะนะ ก็เจ็บเยอะตัดได้เยอะแล้ว เราไหวเราไหวแก๊งเราตึงเรามีตัวตึงดูดิเอ้าเฮ้ยเหี้ยไหวไหวแก๊งตัวตึงเรามาละ
มันลงไปเยอะแล้ว
ใช่ใช่ไหวเฮ้ยไหวไหวไหวร้อยเปอร์เซ็นต์ไหวร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยนี่ก็จะเจ็บแล้วเนี่ยเนี่ยมันต่อยกันไม่เป็นเลยโอ้แม่งเรียกพวกมาผมว่าตาแดงเราต้องเราต้องอยู่สองกันเหมือนเดิมแล้ววะที่ผัดกันตัดอ่ะเออแล้วเราอยู่สองดีกว่า
ไอ้อูโดนลุมมันวิ่งมาหาอูสองตัวเลย
เอ้ยแต่แต่แต่โดนลุมผมว่าก็ตัดมันเยอะอยู่นะคุ้มด้วยเนี่ยโหไหวไหวไหวร้อยเปอร์เซ็นต์ไหวร้อยเปอร์เซ็นต์ไหวร้อยเปอร์เซ็นต์ยืนเยอะ
เยอะด้วย
กระเพกเยอะอยู่โหไหว
ตายตัวเดียว
เหี้ยกระจอกกระจอกไอ้เหี้ย